กันเรื่องวัดแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ วัดอินทรเทพนาถศีลาราม คือประวัตินี้น่าสนใจมากเลยครับ
ค่ะ ได้ยินมาเหมือนกัน
จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย จุดที่แบบว่าดึงดูดเลยก็คือวัดนี้เคยเป็นวัดร้างมาก่อน
อ๋อเหรอคะ วัดร้างเลย
ใช่ครับ ชื่อเดิมคือวัดร้างอินทรเทพ การเดินทางจากความร้างเนี่ยมาสู่การเป็นวัดที่ได้รับการยอมรับอีกครั้ง เรื่องนี้เราต้องมาแกะรอยกันหน่อย
น่าสนใจมากค่ะ
เอาละครับ เรื่องราวมันเริ่มขึ้นในปีพ.ศ. 2555
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยคณะสงฆ์กับชาวบ้านในพื้นที่ก็เห็นพ้องกัน
อืม ค่ะ เห็นพ้องต้องกัน
ว่าอยากจะฟื้นฟูวัดร้างแหล่งนี้ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งนะครับ คนที่เป็นหลักๆ เลยในการริเริ่มก็คือท่านเจ้าอธิการบุญต่ออุปลวโน
อ๋อ ท่านเจ้าอาวาส
ใช่ครับ ท่านเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็เป็นศูนย์รวมจิตใจเลยในการขับเคลื่อนเรื่องนี้
ค่ะ ตรงเนี้ยมีประเด็นที่น่าสนใจนะคะ คือการที่ชุมชนกับคณะสงฆ์ลุกขึ้นมาเองเลยเนี่ย
ครับ
เพื่อฟื้นฟูวัดร้าง มันสะท้อนถึงพลังบางอย่างนะคะ พลังที่อยู่ในมรดกทางวัฒนธรรมร่วมกัน แม้จะถูกทิ้งร้างไปแล้ว
จริงด้วยครับ
แต่ความผูกพัน ความศรัทธามันยังอยู่ค่ะ แล้วมันก็กลายเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญเลย แสดงว่าการฟื้นฟูแบบนี้มันมักจะมาจากข้างล่างจริง ๆ จากชุมชนเอง
น่าคิดตามเลยครับ และพลังจากชุมชนตรงนี้แหละครับ ก็นำไปสู่ก้าวสำคัญเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าวันที่ 29 ตุลาคม ปีเดียวกันปี 55 นั้น วัดนี้ก็ได้รับอนุญาตให้จัดตั้งเป็นวัดอย่างเป็นทางการ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดอินเทพนาถศรีลาราม
ใช่ค่ะ การได้รับอนุญาตเป็นทางการเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเอกสารนะคะ
ครับ
ไม่ใช่แค่กระดาษแผ่นเดียว
ไม่ใช่ค่ะ
แต่มันคือการรับรองความพยายามของชุมชนเลยนะ ให้เป็นรูปธรรมขึ้นมา ให้วัดมีสถานะที่มั่นคง
เป็นเหมือนใบเบิกทาง
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นใบเบิกทางสำหรับการพัฒนาขั้นต่อไป มันให้ความชอบธรรม ความชัดเจนในการดำเนินการต่างๆ ด้วย
พอได้สถานะเป็นทางการแล้ว ก้าวต่อไปที่เห็นชัดๆ ก็คือการเริ่มสร้างสิ่งปลูกสร้างสำคัญ
ค่ะ ต้องมีอาคาร
ครับ หลังจากนั้นไม่นาน วันที่ 17 มีนาคม พศ 2556 ก็มีพิธีวางศิลาฤกษ์พระวิหาร
อ๋อ พระวิหารเลย
ครับ ซึ่งเป็นอาคารหลักของวัดเลยนะฮะ
อืม
ก็นับเป็นการเริ่มก่อสร้างจริงจัง
ค่ะ
ทีนี้จุดที่น่าสนใจในพิธีนี้อีกอย่าง คือการปรากฏตัวของพลอากาศเอกกำธลสินธวานนท์
อือหือ ท่านกำทน
ครับ ท่านมาเป็นประธานในพิธี ซึ่งท่านก็เป็นบุคคลที่มีตำแหน่งเป็นที่รู้จักในวงกว้าง การที่บุคคลระดับสูงแบบนี้มาร่วมงาน มันส่งสัญญาณอะไรเป็นพิเศษไหมครับ หรือว่ามากกว่าแค่การให้เกียรติ
อืม ก็น่าคิดนะคะ ถ้าเรามองในภาพรวมเนี่ย การมีบุคคลระดับสูงมาร่วมพิธีสำคัญสำคัญ
ครับ
มันมีความหมายมากกว่าแค่สัญลักษณ์นะคะ คือมันเป็นการส่งสัญญาณถึงการยอมรับ
การยอมรับ
ใช่ค่ะ และความสำคัญของวัดนี้ในวงกว้างขึ้น ไม่ใช่แค่ในระดับท้องถิ่นแล้ว
ไม่ใช่แค่เรื่องของชุมชนนั้นๆแล้ว
ถูกต้องค่ะ นอกจากนี้มันอาจจะเปิดทางไปสู่การสนับสนุนจากภาคส่วนอื่น ๆ ด้วย
อ๋อ ครับ
ทั้งภาครัฐภาคเอกชน ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะคะ ต่อความยั่งยืนของโครงการฟื้นฟูในระยะยาว
แน่นอนครับ การสนับสนุนจากภายนอก
ค่ะ มันมักจะตามมาเมื่อโครงการได้รับการยอมรับในระดับที่สูงขึ้นแบบนี้ล่ะค่ะ
เข้าใจเลยครับ แสดงว่าไม่ใช่แค่แรงศรัทธาของชุมชนอย่างเดียวแล้ว แต่ยังมีการยอมรับการสนับสนุนจากภายนอกเข้ามาเสริมด้วย
ใช่ค่ะ
สรุปแล้วการเดินทางของวัดนี้จากวัดร้างอินทเรป สู่วัดอินทเรปนาศีลารามที่ได้รับการยอมรับ มีการวางศิลาฤกษ์สร้างวิหาร โอ้โห มันเป็นภาพสะท้อนการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งมาก
ค่ะ น่าประทับใจจริง
ภายในเวลาไม่นานด้วยนะครับ จาก 55 มา 56 ก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ๆ ถูกต้องค่ะ มันเป็นบทพิสูจน์เลยนะ ถึงความเข้มแข็งของชุมชน แล้วก็พลังศรัทธาที่ไม่เคยหายไปไหนจริง
แม้ว่าจะร้างไปนาน
ๆใช่ค่ะ แม้สถานที่นั้นจะเสื่อมโทรมไปตามเวลา เรื่องนี้ทำให้เราเห็นวัฏจักรเลยนะคะ วัฏจักรของการเสื่อมสลายแล้วก็การเกิดใหม่
เกิดแก่เจ็บตายแม้แต่กับศาสนสถาน
ใช่ค่ะ ของศาสนสถานของมรดกทางวัฒนธรรม ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เสมอๆ
ครับผม
แล้วเรื่องราวของวัดอินทรเพนาถศรีลารามเนี่ยก็ชวนให้เราคิดต่อนะคะว่ามันยังมีสถานที่อีกมากมายแค่ไหน
ที่อาจจะคล้ายๆกัน
ใช่ค่ะ ที่อาจจะอยู่ในสภาพคล้ายๆ วัดร้างแบบนี้ แต่ยังคงมีคุณค่าทางจิตใจ หรือรอคอยการฟื้นฟูอยู่เงียบๆอะค่ะ ในมุมต่างๆของสังคมเรา
ซ่อนตัวอยู่รอวันที่จะกลับมา
ค่ะ แล้วการผสมผสานระหว่างอดีตที่เคยรกร้างกับปัจจุบันที่กำลังก่อร่างสร้างใหม่นะวัดแห่งนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับวิธีที่เรามองหรือปฏิสัมพันธ์กับประวัติศาสตร์ในยุคปัจจุบันบ้างไหม
โอ้ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ